สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการทำรายงานวิจัยโครงงานเอกสารต่างๆนะครับใน Microsoft Office Word วันนี้เราจะยกตัวอย่างในการทำวิจัยรายงานนะครับ โครงงานต่างๆ ก็คือจะมีเนื้อหาก็คือหน้าปกด้านนอกด้านในนะครับ แล้วก็มีคำนำสารบัญเนื้อหาต่างๆนะครับ เตรียมไว้ สิบ หน้านะครับ แล้วก็มีหน้าสุดท้ายเป็นบรรณานุกรมอ้างอิงนะครับ เริ่มต้นก็คือก่อนที่เราทำรายงานนะครับ เราต้องจัดหน้ากระดาษก่อนก็คือจัดระยะห่างจากขอบกระดาษนะครับ ด้านบนด้านล่าง ด้านซ้ายด้านขวานะครับ ให้เราเริ่มตั้งค่าหน้ากระดาษก็คือให้เราไปที่เค้าโครงด้านบนนะครับ คลิกหนึ่งทีแล้วก็มาเลือกคำว่าระยะขอบนะครับ กดตรงลูกศรลง แล้วก็มาเลือกตรงระยะขอบแบบกำหนดเองนะครับ คลิกหนึ่งที มันก็จะขึ้นหน้าต่างการตั้งค่าหน้ากระดาษมาให้นะครับ ในส่วนนี้ก็จะมีระยะขอบนะครับ ก็คือ สองจุดห้าสี่ ทั้งด้านบน ด้านล่าง ด้านซ้าย ด้านขวานะครับ แล้วก็มีการตั้งกระดาษเป็นแนวตั้งแนวนอนนะครับ ให้เราเลือกเป็นแนวตั้ง ถ้าเราใช้แนวตั้งนะครับ แล้วก็ต่อไปก็คือแถบด้านบนก็คือกระดาษ ให้เราตั้งค่าเป็นกระดาษที่เราใช้ทำรายงานนะครับ เป็น A สี่ เป็น A สาม เป็น A ห้า นะครับ อ่า เราเลือกเป็น A สี่ นะครับ นี่ก็เข้าโครงการจัดหน้าต่างๆนะครับ พอเราตั้งค่าเป็นที่ สองจุดห้า เซนแล้ว แต่บางทีเราได้รับคำสั่งว่าให้ตั้งค่าหน้ากระดาษเป็น หนึ่ง นิ้ว หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ แต่ตอนนี้เป็นเซน คราวนี้เรามาเปลี่ยนค่าจากเซนติเมตรให้เป็นนิ้วกันก่อนนะครับ เริ่มต้นให้เราไปที่คำว่าไฟล์นะครับ แท็บบน กดไฟล์ แล้วก็มาที่คำว่าตัวเลือกด้านล่างนะครับ เสร็จแล้วให้เราไปที่คำว่าขั้นสูง มาเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ตรงแท็บคำว่าการแสดงผลนะครับ เรามาเลือกตรงนี้นะครับ ก็คือแสดงการวัดในหน่วยของเซนติเมตรให้เปลี่ยนเป็นนิ้วนะครับ กดนิ้วเสร็จแล้วก็กดคำว่าตกลงนะครับ ตอนนี้ระยะเค้าโครงหน้ากระดาษเรานะครับ ก็คือเป็นนิ้ว โดยที่เราไปเลือกที่ระยะขอบตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเลือกคำว่าระยะขอบแบบกำหนดเองนะครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น หนึ่ง นิ้วแล้ว คราวนี้การทำวิจัยส่วนใหญ่ก็จะตั้งเป็นด้านบนด้านซ้ายเป็นนิ้วครึ่งนะครับ ก็เราก็กดไป หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ ด้านซ้ายเราก็กดไป หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ ส่วนด้านอื่นเราก็เป็น หนึ่ง นิ้วนะครับ กดตกลง ตอนนี้หน้ากระดาษเราก็จะมาอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นิ้วแล้วนะครับ สำหรับด้านบนกับด้านซ้ายนะครับ เนี่ย หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ ด้านบน หนึ่งจุดห้า นิ้ว ตรงนี้นะครับ ด้านซ้ายด้านขวาหนึ่งนิ้วนะครับ ด้านล่างนะหนึ่งนิ้ว นี่ก็คือวิธีการเปลี่ยนหน่วยนะครับ จากเซนเป็นนิ้วนะครับ หรือนิ้วเป็นเซน เปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับ อีกอย่างนะครับ การเข้าไปตั้งค่าหน้ากระดาษนะครับ อาจจะเข้าไปโดยวิธีการดับเบิลคลิกตำแหน่งที่ว่างตรงนี้นะครับ แนวเดียวกับไม้บรรทัดนะครับ ดับเบิลคลิกหนึ่ง หนึ่งครั้งนะครับ ดับเบิลคลิก มันก็จะขึ้นการตั้งค่าหน้ากระดาษมาให้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องเข้าไปในหน้าเค้าโครงนะครับ ตรงนี้เราก็เข้าได้เหมือนกันนะครับ